ผ่านมานะครับ เราได้รับคำชื่นชมมาตลอด แล้วก็น้องๆหลายคนก็ได้รับรางวัลนะครับในระดับประเทศ แล้วก็ในปีนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด นี้เป็นผู้คิดที่เริ่มโครงการขึ้นมานะครับมูลที่ของเราครับเป็นเพียงนะครับ
เราต้องรับให้ได้ แต่พี่เห็นแล้วว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณของเราพาให้เราไปถึงฝั่งได้ใช่ไหม
จิตหนูหลุดไปแล้วค่ะ
เดิม ดูตัวอย่างที่ถูกต้อง
เหงาอะค่ะ
เอาสองคนเหรอ
ได้ไหมคะ
เป็นหนึ่งเดียว คำบอกคำสั่งคำเดิมอ้าวชูชูชูชกชก
นะครับขอบคุณมากครับ
นี่แหละก็ลองพิจารณาดูนะแต่ถ้ายังไม่มีงบก็ใช้นี้ไปเรื่อยๆก่อนนะไม่เป็นไร ใช้ได้ตลอดไปนะ ทางข้าราชการเองก็ดีทางในอำเภอ ทางด้านท่านนายกเทศมนตรีตำบลโป่งน้ำร้อนเองก็ดีได้มาขอคุณแก้ว
เยาวชนของเรานะครับสามารถแสดงออกแล้วก็ร่วมกับ เป็นเจนนะเจนใหม่นะครับผม คล้ายๆกับบาร์สโลปนะ เนาะ
ต่อไปตัวอย่างที่ถูกเอานะครับถูกครับเริ่มชกชกชก ชกชกชกขอเสียงโอเคไม่เป็นไรครับ ถูกครับ
อ่าสลับขึ้น อ่า ขอสิ
พิมพ์ลายผ้าด้วยใบไม้ จากพืชท้องถิ่นที่มีในชุมชนนะคะ
น้องเจมส์นี่
แหนแกะเยอะแล้ว
แล้วก็จะมารับของที่นี่เหมือนเดิมเนาะไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ทุกท่านในพื้นที่นะครับในปีนี้นะครับมูลนิธิก็ช่วยเหลือนะครับขับเคลื่อนการเอาตัวแทนและตัวอย่างมาให้ดูก่อนว่า รายชื่อทุกท่านที่นำเสนอไปจะได้รับข้าวสารหนึ่งกระสอบและกระสอบขนาดนี้คือหนึ่งถังนะครับอะไรบ้างและล่าสุดผมได้ครับงบประมาณมาทั้งหมดประมาณ เก้าแสนกว่าบาทในการช่วยเหลือนะครับค่ารักษาพยาบาล เด็กพิการนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเราบางทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับแต่นี้
มามาทางด้านนี้เลยครับครับกับพี่ๆให้กับน้องๆโรงเรียนแล้วก็ทางพี่ๆพระกันเนาะ
กันเลยครับแล้วก็
แต่ไม่ให้อยู่
แล้วก็เอากลับบ้าน
คู่คู่นักเรียนนักเรียนแล้ว